สวัสดีครับพวกผมเอเน่ครับ มาพร้อมกับจอตัวใหม่จากทาง benq zowie ครับ XL2586X ครับ จอ 540 Hz ครับ ตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามาเป็นมาตรฐานของการ esports ครับ ในปีนี้และปีต่อๆไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาย้อนความหลังกันสักหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่เติบโตมาใน esports gen แรกๆกันนะ เราจะรู้ว่าเราโตมาในยุคที่แบบ Hertz ของหน้าจอเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 59 หรือ 60 แล้วก็ที่น่าสนใจคือจอ 120 Hz แบรนด์แรกที่เข้ามาในตลาดของประเทศไทยเนี่ยรวมไปถึงในตลาดของโลกด้วยนะ คือแบรนด์ benq นั่นเองนะ ตอนนั้นเนี่ย จะใช้ชื่อว่าจอรุ่นของ XL นะครับ แต่ว่าตัวผมเองจำชื่อรุ่นแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ เป็นจอ 120 Hz ซึ่งก็ถือว่ามีความต่างในระดับหนึ่งละ หลังจากนั้นมาไม่ถึงประมาณสัก 2 ปีครับ จอเข้าสู่แบบยุคเปลี่ยนถ่ายแบบ gen ใหญ่ๆแล้วก็คือเปลี่ยนเป็น 144 Hz ตอนนี้เนี่ยผมเองก็อยากจะมาย้อนความหลังดูเหมือนกันว่า ถ้าเราจะกลับมาทดลองเล่นนะด้วยเฮิร์ตเนี่ยในระดับ 60 Hz นะตอนนี้เราจะรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จากที่ทดลองเล่นเลยนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นฮะ screen tearing เนี่ยคือแบบหนักหน่วงมากนะครับ แต่เมื่อก่อนนี่ถือว่าโอเคเลยนะ 60 Hz นะปัจจุบันถามว่าเล่นได้ไหมนะถ้าเกิดต้องบอกตามตรงว่าถ้าเป็นเกมประเภทแบบ e-sport นะ หรือว่าเป็นเกมที่ต้องค่อนข้างมีความจริงจังสูงเนี่ย ส่วนตัวมองว่าอาจจะไม่เหมาะแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูต่อแหละว่าเอ้ยพอเรามีการปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็น 144 Hz เป็น 540 Hz โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยฟังก์ชันในจอ 540 Hz ตัวใหม่ของทาง benq เนี่ยความแตกต่างเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับผม มาครับ นี่คือจอ 104 Hz ครับสำหรับโหมด Deathmatch นะครับในเกม valorant นะ ความยอดนิยมเนี่ยของเจ้าตัว 144 Hz เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นที่นิยมมากๆนะ ส่วนตัวผมเองอะ่ะ ช่วงที่ต้องหาซื้อจอ 144 Hz ในช่วงแรกครับ ต้องนั่งรถไปตามร้านค้าที่แบบพันทิปประตูน้ำอะไรเงี้ยหา 3-4 ล้านเลยนะ กว่าจะหาจอ 144 Hz ได้นะครับ ส่วนตัวนะหลังจากที่ทดลองเล่น 60 Hz มาเมื่อสักครู่นะครับ 144 เนี่ย ต้องบอกว่ามันตอบสนองดีขึ้นครับ แต่ว่าพวก screen tearing เนี่ยมันยังมีอาการอยู่นิดนึงเหมือนกันนะสำหรับใครที่ ขยับเมาส์ไวๆหรือว่าเกมไวๆอย่าง valorant นะครับ ค่อนข้างมีผลเลยนะครับ โอ้เมื่อกี้มองตัวไกลๆแทบไม่เห็นเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นจอที่โอเคแหละเป็นมาตรฐานในยุคนี้นะครับ ไปจอตัวต่อไปกันดีกว่าครับสำหรับตัว 540 Hz ครับ มาครับคุณผู้ชมฮะ เรามาทดลองจอตัวใหม่กันดีกว่าครับ จากทาง zowie ครับ XL2586X ครับ จอที่กำลังจะเข้ามาเป็นมาตรฐานใหม่นะสำหรับวงการ e-sport ครับ 540 Hz ผมบอกเลยว่าจากที่ทดลองเล่น 60 Hz มา 144 Hz มา ตัวนี้เนี่ย feel คนละเรื่องเลยครับ ในเรื่องของความลื่นนะ เอาแค่ความลื่นก่อนนะ ยังไม่นับรวมพวกฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับ แล้วก็ Feeling ครับ แล้วตัวจอตัวนี้ฮะ ฟังก์ชันเนี่ยไม่ได้มีแค่ refresh rate นะที่เยอะนะครับ 540 อย่างเดียวนะครับ มีทั้งฟังก์ชันพวก Fast TN นะฮะ TN เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันคือชนิดหนึ่งของ Panel นะครับ ซึ่ง Panel จอเนี่ยมันจะมี VA นะครับ IPS TN ซึ่งแต่ละจอเนี่ยแต่ละ Panel เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปครับ TN เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับเกมเป็นหลักเลยครับ และจอตัวนี้เนี่ยให้มาที่ Fast PN เลยนะคือตอบสนองเร็วเป็นพิเศษนะครับสำหรับจอ Panel TN นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครเมื่อสักครู่ ถ้าจำได้ตอนผมเล่นจอ 144 มีจังหวะหนึ่งที่ผมบอกว่า เฮ้ย โอ้มองแทบไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้เมื่อกี้มองตัวไกลๆแทบไม่เห็นเหมือนกันนะ ก็ตัวนี้ครับให้สีที่ดีมากๆนะ แล้วก็ส่วนตัวผมชอบสีจากจอตัวนี้มากที่สุดครับ อีกหนึ่งอย่างครับ อย่างที่บอกไปนอกจากไอตัว Panel TN แล้วนะ Fast TN แล้วนะครับ ยังมี Vivid Color ด้วย นั่นคือเรื่องสีนั่นเองที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ โอ้ reaction ดีกว่าเดิมเยอะมากเลยฮะ เนี่ยตัว 540 Hz ครับ จังหวะสะบัดหน้าจอเร็วๆเนี่ย screen tearing ไม่เห็นเลยนะ เท่าที่สัมผัสได้ตอนนี้ยังไม่มี screen tearing ให้เห็นเลยครับ Motion Blur ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นมากเลยครับ มีอีกหนึ่งอย่างแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันอีกทีครับ นั่นก็คือตัว Diag 2 นะ ซึ่งถือว่าเป็นการปรับปรุงตัวความสามารถของ Diag มาอีกพอสมควรเลยครับ เราอาจจะคุ้นชินกับตัว Diag Plus นะครับ แต่ว่าในจอตัวนี้เนี่ย XL2586X เนี่ยเขาพัฒนาครับตัว Diag เนี่ยเป็น Diag 2 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งตรงการแฟลชเนาะรวมไปถึงการวิ่งยิงตรงนั้นด้วยครับ สำหรับใครที่สายเมาส์ช้าหรือต้องสะบัดเมาส์เร็วๆนะ ตัวนี้ถือว่าแบบ ยอดเยี่ยมเลย อยากเอากลับไปใช้ที่บ้าน <laughs> อยากเอากลับไปใช้ที่บ้านจริงๆ สัมผัสได้ถึงความต่างจริงๆฮะตัวนี้ มาอีกสักหน่อยแล้วกันครับสำหรับ 510 Hz ครับ ไม่มีข้อสงสัยครับในเรื่องของแบบการแสดงผลนะรวมไปถึงสีการตอบสนองครับ ถือว่าเป็น top class ของจอ monitor นะตอนนี้แล้วครับ ใครที่แบบหาจอเล่นเกมนะ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยนักแข่งหรือว่าคนที่แบบเล่นเกมจริงจังอะ่ะ ผมว่าจอตัวนี้คุ้มค่ากับการลงทุนครับ เล่นที่บ้านผมบอกเลยว่ากลับมานี่คือฟินแน่นอน ใช้เวลาในการคุ้นชินกันสักหน่อยครับ แล้วก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งจอเลยนะครับ ที่น่าจะเป็นอาวุธคู่กายเกมเมอร์ในเร็วๆนี้แน่นอนนะรวมไปถึงแบบ การแข่งขัน e-sport ด้วยครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานใหม่เร็วนี้เลยฮะไปเดี๋ยวเราไปทดสอบแล้วกันบททดสอบที่เราลองทำมาครับนั่นก็คือเดินผ่าน 5 ตัวนะครับ แล้วก็หลบแฟลชแล้วก็แบบไม่หลบแฟลชนะครับ อีกอย่างละ 2 ครั้งนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทีมงานพาผมมาย้อนวันวานกับจอ 60 Hz 144 Hz ขนาดนี้เนี่ยผมเองก็อยากมาลองเล่นดูเหมือนกันว่า ถ้าเราจะเอาจอในแต่ละช่วงความถี่เนี่ยหรือ refresh rate เนี่ยมาเล่น challenge ตรงนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับบังคับตัวละครเนี่ยในเกม valorant นะฮะผ่านหน้าผมไปในระยะเวลาการเดินปกติเนี่ยแหละ โดยไม่ต้องเก็บเสียงนะครับ ผมมีระยะเวลามาแบบ 3 วิแล้วกันในการจะยิงให้ได้นะครับผมโดยจอในแต่ละช่วง refresh rate นะครับ เดี๋ยวลองดูผมจะมีโอกาส 5 ครั้งนะครับ สำหรับจอแต่ละตัวนะ มาดูว่าผมจะทำได้ดีขนาดไหน ตัวแรกครับ โอ้โห ต้องยิง
Outrun me?
ต้องจับ capture ประมาณสัก 2 ครั้งครับ ถึงจะยิงโดนนะครับ มาครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะเปลี่ยนจอ refresh rate อื่นเนี่ย ทีมงานมีอีกหนึ่ง challenge ให้ผมทำครับ นั่นก็คือทดสอบประสิทธิภาพของ panel จอ monitor ครับ ในจอ monitor ตัวแรกที่ผมทำเนี่ยเป็นจอ 60Hz นะ เป็น panel ธรรมดานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเวลาโดนแฟลชในเกม valorant เนี่ย โอ้โห มันจะยิงได้ไหม หรือว่าใช้เวลาในการหายเนี่ยนานขนาดไหนนะครับ โอ้โห <laughs> อันนี้ย้ำก่อนนะว่าหลบแฟลชและยิงนะครับ 3 2 1โอเคครับ ประมาณนั้นแหละ อย่างที่บอกว่าถ้าหลบแฟลชเนี่ย มันก็ยังมี half flash ค่อนข้างกวนใจอยู่ครับสำหรับจอ panel ธรรมดาครับ เดี๋ยวไปลองดูจอความละเอียดอื่นๆกันดูแล้วกันครับ ตัวแรกครับสำหรับจอ 144 Hz ครับ 3 2 1โอเคครับสำหรับจอ 104 Hz นะ ได้ไปทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ มีความแตกต่างสำหรับจอ 60 Hz พอสมควรเลย เดี๋ยวเราลองมา ดูแฟลชนะฮะว่าจะ react เป็นยังไงนะครับ โอ้โห สว่าง ก็ half flash ก็หายเร็วขึ้น จอ XL ครับ 2586X ครับ 540 Hz จะทดสอบแบบเดียวกันเลยครับ ก็ภาพเก็บสีเร็วขึ้นครับ จะมีความแตกต่างจาก 144 Hz เนี่ยนิดนึงนะสำหรับใครที่เล่นบ่อยๆครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับแบบ half flat นะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ไปทดสอบจอตัวนี้มาแล้วครับสำหรับ XL 2586X นะครับจอ 540 Hz นะครับต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันแบบใหม่ของเขาเนี่ยถือว่าโดนใจมากๆเลยนะครับและวันนี้ฮะผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมนะครับได้เข้าใจฮะว่าใครนะครับก็ตามที่จะเหมาะกับเจ้าจอตัวนี้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่าจอตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่เป็นสาย e-sport ครับแล้วก็ต้องการจริงจังเกมเมอร์เป็นอย่างมากนะครับรวมไปถึงครับคนที่ต้องการแบบโหเน้นเลยเน้นเกมพวก competitive ต่างๆนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาย FPS อย่างเดียวนะแต่ต้องการจอที่มีการตอบสนองที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ refresh rate สูงๆนะครับผมแล้วก็คุ้มไหมเนี่ย เป็นอีกหนึ่งคำถามสำคัญนะครับสำหรับใครที่ถามว่าพี่ครับตัว 540 Hz ที่ออกมาเนี่ยต้องยอมรับว่าราคาเนี่ยมันกระโดดมากกว่าตัว 240 Hz พอสมควรนะแต่ถ้าเกิดความคุ้มเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าคุณมีงบประมาณที่เหมาะสมกับเจ้าจอตัวนี้ไหมนะครับผมถ้าเกิดใครที่มีงบประมาณถึงนะครับเราก็คิดว่าเงินตรงนี้เนี่ยสามารถจ่ายได้เพื่อให้ได้คุณภาพรวมไปถึง performance ส่วนตัวที่ดีขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะเพียงแต่ว่าก็ต้องประเมินงบประมาณให้ดีครับเจ้าจอตัวนี้เนี่ยสำหรับผมนะใครที่มีงบประมาณสามารถซื้อได้ครับแล้วก็ความแตกต่างครับระหว่าง 540 Hz กับ 360 Hz เนี่ยแตกต่างกันเยอะไหมหรือว่าต่างกันแค่ไหนนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าตัว 540 Hz นะครับดีกว่า 360 Hz พอสมควรนะครับโอเคแหละในเรื่องของ refresh rate หรือว่าความแตกต่างเรื่องของการแสดงผลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันแบบเท่าต่อเท่านะครับแต่ว่ามันจะมีแน่นอนแบบ 10% 20% นะครับและที่สำคัญครับที่เพิ่มเติมสำหรับจอตัวนี้เนี่ยมันคือ Direct 2 นะครับนี่เป็นฟังก์ชันสำคัญครับที่จะทำให้จอตัวนี้เนี่ยแตกต่างจากจอ 360 Hz รุ่นเดิมของทาง benq นะครับหรือว่าจอตัวอื่นๆนะครับผมพร้อมกับทั้งดีไซน์ใหม่ครับแล้วก็panel ที่เป็นแบบ Fast PN นะครับผมสำหรับใครก็ตามครับที่อยากหาจอสาย e-sport นะครับจอตัวนี้แน่นอนเลยครับสำหรับใครที่รอคำถามนี้อยู่ฮะหรือว่าสนใจจะสั่งซื้อแล้วนะครับช่องทางการสั่งซื้อครับอยู่ที่ benq Official Store นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับราคาเปิดตัวสำหรับจอตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 39,900 บาทนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าจอตัวนี้อยู่นะไปหาซื้อกันได้เลยครับนั่นแหละครับจบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวนะครับจอ XL 2586X ตัวนี้นั่นเองนะครับก็ประทับใจมากครับขอบคุณทาง benq ประเทศไทยนะครับที่ได้ส่งจอตัวนี้นะครับมาให้ทาง FPSThailand ของเราได้รีวิวกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะแล้วก็เช่นเคยครับสำหรับใครที่สนใจติดตามคอนเทนต์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิว gadget IT นะครับรวมไปถึงคอนเทนต์อื่นๆอีกมากมายเลยนะฝากกดติดตามในทุกๆช่องทางของทาง FPSThailand ไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ช่องทางอื่นนะครับผมวันนี้ผมเบน่าขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ